ลดไปแล้ว 33 กิโลกรัมครับ พุงหายไป 10 นิ้วด้วยกัน แถมโรคต่างๆ ดีขึ้นจนคุณหมอที่รักษาอยู่เนี่ยลดยาให้แล้วครับ นี่คือผลลัพธ์จริงจากนักเรียนคลาสอาหารต้นทางของหมอแบงค์นั่นเองครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้คุณมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตในการกินครับ โดยคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องนับแคลอรี่ ไม่ต้องนับคาร์โบไฮเดรตไม่ต้องคำนวณโปรตีน แล้วก็ไม่ต้องอดอาหารครับ นอกจากนั้นคุณยังสามารถกินข้าว กินผลไม้ที่คุณชอบหวานๆได้อย่างเต็มอิ่มครับ กล้วยกินได้มะม่วงหวานๆกินได้ หรือแม้แต่ทุเรียนนั่นเองครับ คุณก็สามารถมีสุขภาพที่ดีลดน้ำหนักได้แบบนักเรียนของหมอแบงค์ท่านนี้ครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิกคลาสอาหารต้นทางนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับ พิมพ์คำว่าสนใจส่งมาที่ไลน์ด้านล่างที่คุณเห็นครับ เดี๋ยวหมอแบงค์ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ครับ กระซิบนิดนึงนะครับ คลาสอาหารต้นทางเข้าร่วมโปรโมชั่นช็อปดีมีคืนของรัฐบาลลดหย่อนภาษี 30,000 บาทด้วยครับหมดเขต 28 กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ